ของ องคตที่ท่านแกะขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือ จะมีลักษณะที่ส่วนใหญ่นะครับเท่าที่เจอนะครับจะไม่ลั่นนะครับ จะไม่ลั่นแตกนะครับแบบไม้พุทธนะครับ ถ้าหากว่า ถ้าเราสังเกตนะครับหนุมานหลวงพ่อสุนเนี่ยสร้างจากไม้พุทธนะครับ ก็จะมีลักษณะการลั่นแตกนะครับให้เห็นนะครับเพราะว่าอะไรครับที่เกิดจากการลั่นแตกนี่เกิดจาก เนื่องจากว่าเป็นไม้เนื้ออ่อนนั่นเองนะครับ เพราะว่าไม้พุทธเนี่ยถือเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ ก็จะมีลักษณะของการลั่นแตกเป็นธรรมชาติของไม้พุทธนะครับ ส่วนองคตของหลวงพ่อปานนะครับก็จะเป็นลักษณะของไม้เนื้อแข็งแล้วเป็นลักษณะของไม้เก่าด้วยนะครับไม้เก่า เป็นด้ามตาลปัตรเก่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องการลั่นการแตกของไม้นะครับส่วนใหญ่นะครับเท่าที่เจอนะครับไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีแต่บางตน